นะบ้านน้องมียุ่มสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีจ้าสวัวันนี้มีอะไรเนี่ยอวันนี้ทางจังหวัดอ่ะเขาส่งจดหมายมาบอกว่าให้เราอ่ะส่งเสริมหมู่บ้านเราอ่ะส่งเสริมเกี่ยวกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงหลัเศรษฐกิจพอเพียงมันคืออะไรจ๊ะอะไรจ๊ะอาจารย์นะคะจีนยิมเดี๋ยวกำลังอธิบายให้ฟังหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั่นก็คือการพอกินพออยู่ พอใช้พอกินพออยู่คือใช้คือมีอะไรก็กินอย่าง,งานั้นใช้อย่าง,งานั้นถ้าใครมีทุงง่งนาปลาเขาลกลรางก็ทําให้พลิกดินให้เป็นเงินเงินนี่คือเอามาใช้สอยในบ้านเนี่ยพออยู่พอกินและสุดจริตเป็นที่หนึ่งเดี๋ยววันนี้จะมีเรื่องสมุนไพรมาเล่าให้ฟัง mm hmm. เดี๋ยวจะมีปาดผู้รู้ เล่าให้ฟัามเกี่ยวกับสมุนไพรเดี๋ยวเรียกปาดมาก่อนปาดปาดปาดสมุนไพรปาดไหนยะปาดปาดคืออะไรอะเดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังว่าปาดคืออะไรอ้ สรรพคุณของขมิน้นขมิ้นสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวานมีส่วนช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูงช่วยลดอาการของโรคเกาช่วยในการขับลมและยังช่วยรักษาโรคผิวหนังผดผื่นคันอีกด้วยค่ะกล้วยน้ำวา้าสรรพคุณของกล้วยน้ำวา้ากล้วยดิบเปลือกภายนอกสีเขียวเข้มช่วยแก้อาการโรคกระเพาะได้ดี กล้วยหามหรือกล้วยกึ่งดิบกึ่งสุกรสชาติไม่หวานจัดอาจติดรสฝาดเล็กน้อยกล้วยหามมีโพแทสเซียมสูงจึงมีผลดีกับผู้ที่มีอาการท้องเสียและกล้วยสุกจะเป็นยาระบายอ่อนๆได้ค่ะบัวบกสารพุณของบัวบกเป็นยาอายุวัฒนะช่วยในการเสริมสร้างและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนมีสารต่อต้าอนุมูอิสระ ช่วในการต่อต้านการเสรื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายช่วยบำรุงและรักษาสายตาช่วยบำรุงประสาทและสมองช่วยทำให้ความจำดีขึ้นช่วยเพิ่มความจำในผู้สูงอายุและเชื่อว่าใบโบบกมีส่วนในการช่วยเพิ่ม IQ ความฉลาดและความสามารถในการเรียนรู้ด้วยค่ะว่านหางจมาเข้น,นะคะ มีสรรพคุณมากมายใบยจะมีรสเย็นตามผสมกับสุราพอกฝีทั้งต้นจะมีรสเย็นดองสุราดื่มจะช่วยขับน้ำขาา่าวปลารากจะมีรสขมรับประทานเพื่อถ่ายโรคหนองในยางในใบนะคะก็จะช่วยเป็นยาระบายได้น้ำบุ้นจากใบเมื่อนำมาล้างด้วยน้ำสะอาดฝานบางๆจะช่วยรักษาแผลสดภายนอก น้ำร้อนลวกไฟไหม้ทำให้แผลจางลงเนื้อวุ้นจะช่วยในการรักษาลิศสีดวงทวารหนักและเงาเมื่อนำมาต้มรับประทานจะช่วยแก้หนองไนยได้ค่ะค่ะสมุนไพรที่รู้จักทั้งต้นนะคะจะเห็นว่าสมุนไพรเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีจรรพคุณมากมายจากนั้นอ่ะดิฉันอยากให้ทุกคน่ะกลับไปปลูกสมุนไพรไว้ที่บ้านนะคะเพื่อเป็นการการใช้สมุนไพรในบ้านเนี่ยจะเป็นการส่งเสริม การที่เราอะดูแลตนเองนะคะโดยการึง่งพาตนเองแล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในบ้านลดค่าใช้จ่ายในการที่คนเราจะไปหาหมอที่ไกลๆแล้วก็เพื่อเป็นการตอบสนองของทางรัฐอะค่ะที่อยากให้ชุมชนในหมู่บ้านเนี้ยในชาวบ้านเนี้ยรู้จักการดำรงชีวิตโดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะอ๋อฉันเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็มีเมล็ดสมุนไพรแล้วก็พวกเมล็ดต้นกล้าอะไรเี้ย ก็มาแจกชาวบ้านด้วยนะคะเดี๋ยวต่อแถวแล้วก็เชิญรับมาในสมุนไพรหรือว่าต้นก้าวสมุนไพรก็ได้เลยนะคะได้ได้ไดได้ไดวันรุ่งขึ้นนะบ้านของยายเย็นอ้าวยายเย็นขุดดินทำไรนะอ๋อยายจะปลูกสมุนไพรที่นักปาก่าเขาให้วันนั้นหน่อยอะลกูกอ๋อ ทำทำไมไม่ต้องทำลอกเหนื่อยนอนอยู่บ้านสบายกว่าเนี่ยเปลืองหนะ้าที่ด้วยเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่ายายว่ามันต้องดีเลยลูกราชการเขาเลยได้ให้มา oh. โผลกสน่อยเป็นไรไปดีกูนั่งเฉยๆอยู่บ้านเออนั่นแล้วแต่ยายเหอะฉันไปแหละเออโชอคดีลูกโชคดีจ้า,าจา้จาจา้าหนึ่งเดือนต่อมา พรพคุณของฟ้าทลายโจรมี4ประการดังนี้ 1. แก้ไข้ทั่วๆไปเช่นไข้หวัดใหญ่ไข้หวัด 2. ระงับอาการอักเสบพวกไอเจ็บคอคออักเสบหลอดลมอักเสบขับเสมหะ 3. แก้อาการติดเชื้อพวกที่ทำให้ปวดท้องท้องเสียและ4ยังเป็นยาขมเพื่อช่วยในการเจริญอาหารอีกด้วยค่ะการต้มน้ำฟ้าทลายโจร ส่วนผสมนะคะยอดฟ้าทลายโจรสด2ยอดหรือใบอ่อนประมาณ5-6ใบน้ำสะอาด180กร,รมัมหรือ1แก้วชาวิธีทำต้มน้ำให้เดือดวางยอดฟ้าทลายโจรลงในถ้วยชาหรือแก้วที่ใส่น้ำร้อนได้เทน้ำเดือดลงไปในแก้วถ้าไม่จมใช้ช้อนกดให้จมอยู่ในน้ำสักคู่รอให้น้ำเย็นลงพอดื่มได้ดื่มร้อน จะมีสรรพคุณทางยาช่วยบรรเทาอาการโรคภูมิแพ้แก้ร้อนในเจ็บคอตัวร้อนปวดศรีรษะและช่วยในการเจริญอาหารเช่นกันค่ะน้า <c oughs> <c oughs> รักจ้ะแม่ <c oughs> เออใจลูกเอาหวานกินหน่อยแล้วอะไรอะ่ะไม่เอาไม่กินสีไม่สวยเลยขมแน่เลยโอ้ยหวานเป็นลมขมเป็นยาลูกทนท <c oughs> นกินหน่อยเอาจะได้หายเอาเร็วเ,วเวอย่าดื้อ ผงยายอีกนิดนึงอีกนิดนึง <c oughs> เออเออดีมากวกดีมาก <c oughs> จะหายจริงหรอหายเ <c oughs> ชื่อยายเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูกันเออดีขึ้นไหมจริงรอบจริงรอบ หายดีเลยเออดีดีดีไอแล้วหายเจ็บคอด้วยเออยายบอกแล้วใช่ไหมว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาเออไปไปดีดีมาช่วยยายจัดสวนหน่อยมายายเย็นกําลังเดินกลับมาจากตลาดอ๋อจะไปอนามัยจะไปเอายาที่หมอให้ลูกฉันลูกฉันไม่สบายไอเจ็บคอไม่รู้เป็นอะไรโอ้ยไม่ต้องไปให้มันเปลืองเงินหรอกลูกี่บ้านยายนะหลังบ้านน้สมุนไพรเยอะแยะเลย เดี๋ยววันนั้นน่ะหลานไม่สบายไอเหมือนลูกเองนี่แหละมัง้งมันนะกินยาฟ้าทลายโจรเข้าไปหายเป็นปิดทิงเดี๋ยวยายพาไปเด็ทที่หลังบ้านไปไปได้ได้ได,ไดเดี๋ยวันหลังจากนั้นคนในหมู่บ้านเมื่อเจ็บป่วยก็จะมาขอให้ยายเย็นช่วยดูอาการและรักษาอาการเจ็บป่วย ยายหลานฉันปวดฟันนะยายยายสมุนไพรอะไรช่วยมันได้ไหมอ๋อมีอยู่อย่างหนึ่งลูกเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวลูกผักขาดหัวแหวนมันมีรสเย็นเย็นซาซามันจะทําให้ชาเอาไปให้หลานเอ็งเคี้ยวนะลูกนะมันจะลดอาการปวดฟันได้อ๋อจ้ะ,จะเคี้ยวเหรอยายเคี้ยวอย่างเดียวนะลูกห้ามกินนะจ้ะ ได้ได้ขอบใจใมากนะยัยนะเออไม่เป็นไรมีอะไรก็มาให้ยายช่วยได้ลูกออไปจ้าไดาดหัวแหวนสรรพคุณของคาดหัวแหวนรากแก้ปวดฟันแก้ปวดศีรษะแก้คันเป็นยาระบายขับปัสสาวะต้นแก้พิษตานสางแก้ไข้แก้อาการเจ็บคอทั้งต้นจะมีรสเผ็ด ซาปากทำให้ลิ้นและเยื่อเมือกชาแก้ต่อมน้ํำลายอักเสบแก้ฝีในคอแก้ไข้สามารถช่วยแก้อาการท้องเดินได้ใบแก้การปวดฟันแก้การปวดศีรษะและมีลิ์เป็นยาชาและดอกสามารถแก้การปวดฟันแก้การปวดศีรษะได้ด้วยเช่นกันค่ะ ฉันกินข้าวไม่ค่อยลงเลยอะกุกใจจริงยายนพอมมีสมุนไพรแนะนำบ้างไหมจ้าเองไปกินแกงขี้เหล็กไปลูกไปขี้เหล็กมันมีรสขมมันจะทําให้เองอยากอาหารมากขึ้นเองลองไปกินดูนะลูกนะใจมนะันจะยายนได้ได้ไม่เป็นไรมีอะไรมาถามยายได้ลูกเดี๋ยวยายไปทําต่อ,อไปแล้วลูกขี้เหล็กขี้เหล็กเป็นพืชผักสมุนไพรที่หาได้ง่ายตามท้องตลาด นอกจากจะนามาเป็นอาหารไว้รับประทานแล้วในตำราการแพทย์แผนไทยยังได้พูดถึงประโยชน์ของต้นขี้เหล็กไว้หลายๆด้านเช่นใช้ในการบรรเทาอาการท้องผูกช่วยบำรุงโลหิตช่วยบำรุงน้ำดีช่วยทำให้เจริญอาหารขี้เหล็กยังมีฤทธิ์เป็นยานอนหลับอ่อนๆทำให้นอนหลับสบายเช่นกันค่ะ เดินจะไม่ไหวแล้วยายทำไงดีอะยายบ้านเองมีต้นฝรัหล่งไหมลูกอ๋อมีแต่มีจ้ะเนี่ยเองไปเอาใบฝรั่งมาสักสิบสบห้าใบนะลูกแล้วเอาไปโคกโคกโคกนะพอมันแหลกๆหน่อยนะลูกลูกก็เอาไปต้มน้ำแ,แก้วเดียวพอพอทีนี้ใส่เกลือลงไปนิดนึงเออเอาให้มันกินแล้วก็ดูอาการมันว่ามันจะดีขึ้นไหมแต่ ใบฝรั่งเนี่ยมันจะช่วยลดอาการท้องเสียได้เอ็งลองไปทำให้ลูกเอ็งกินดูนะได้เลยายขอบคุณมากนะยายนะได้ได้ได้กลับบ้านนะกลับปนนเยายฝรั่งสรรพคุณของฝรั่งฝรั่งจะมีสารแทนนินอยู่มากสารนี้จะมีฤทธิ์ฝาดและช่วยในการยับยั้งการลุกลามของเชื้อโรคช่วยในการสมานท้องและลำไส้โดยการลดอาการอักเสบของกระเพาะลำไส้ และช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนช่วยลดอาการเกร็งตัวของลำไส้ทำให้อาการปวดท้องบรรเทาลงค่ะชื่อเสียงเรื่องการใช้สมุนไพรในการรักษาโรคของยายเย็นได้เลื่องลือในหมู่บ้านจนกระทั่งถึงงานประจำปีของหมู่บ้านกำนันได้เรียกชาวบ้านมาประชุมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะสวัสดีจ้า วันี่จะก็จะมาพูดถึงเรื่องระยะเวลาที่ผ่านมาที่ชาวบ้านผู้คนก็ได้นําเอาสมุนไพรมาใช้ในชีวิตประจาวันและได้นําความรู้ที่ได้มาเนี่ยโดยเฉพาะยายเย็นได้ช่วยเหลือมากคือได้ให้ความรู้แก่เราวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทางายอำเภอมาเราก็จะมามอบรางวัลให้ยกย่องให้ยายเย็นมาเป็นหมอสม ประจํามหมู่บ้านเราก็<ช>ขอเชิญเย็นๆนะลูกพึ่งมาจับชาวบ้านได้ฟังกันขับใจหลานๆทุกคนนะคะที่ให้ฉันเป็นหมอสมุนไพรกับที่นี่นะฉันก็คิดว่าสมุนไพรเป็นเรื่องที่สําคัญมีมาตั้งแต่โบราณอยู่กับคู่คนไทยมานานแต่สมัยนี้เด็กรุ่นใหม่มันก็ลืมกันหมดแล้วนอว่าสมุนไพรมีประโยชน์อย่างไร ฉันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคอยปลูกคอยช่วยกันให้มันมีต่อไปเนาะไม่อยากให้มันหายไปยิ่งบ้านเราอยู่ธุรก,ก,กันดารไกลจากแดนเมืองโอ้ยจะไปหาหมอก็ยากไหนจะต้องหมดค่าใช้จ่ายอีกเยอะแยะฉันอยากให้ทุกคนเนี่ยปลูกเก็บไว้อย่างที่ฉันได้ทำเนาะฉันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาไปทำตามเป็นวัฒนธรรมเป็นภูมิปัญญาเก็บไว้ให้กับคนไทยลูกหลาน สืบท่อต่อไปเนาะฉันขอบใจมากนะที่ทุกคนยกย่องฉันให้เป็นหมอสมุนไพรฉันปลื้มปิติเหลือเกินขอเชิญคุนแม่เพืภอนะคะมอบรางวัลให้กับยายเวยนะคะขอบคุณมากจ้ะค่ะก็วันนี้ก็ ขอบใจชาวบ,บ้านทุกๆคนและพร้อมกับ,บ,บนายอำเภอด้วยนะคะที่ว่าเสียสละเวลามาในวันนี้นะคะก็ขอบคุณมาก